วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยฝนจ๋ากันนะคะเด็กๆ
Good morning, yeah, yeah, yeah. Good morning, good morning, la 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 la. Good morning, teacher. Good morning, my friend. Good morning, everyone. La la la. Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today? I'm
Happy.
Happy.
Good.
I'm good. I'm
Very
wonderful. สวัสดีเช้าวันอะไรคะวันนี้
วัน
เช้าวันอังคารค่ะ เราใส่ชุดอะไรลูก
ใส่ชุดสีขาว
เราใส่ชุดสีขาววันอังคารค่ะเช้าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศร้อน
ร้อนเมื่อเช้ามีอะไรคะ
มีฝนตก
มีฝนตกที่บ้านใครฝนตกบ้างช่วยดู
บ้าน
ที่บ้าน teacher ก็ฝนตก
แรงมาก
วันนี้ค่ะ teacher จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูฝนค่ะ โอเคไหมคะ
โอ
โอเคไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ค่ะ teacher จะพาเด็กๆเล็งดินก่อนค่ะ เด็กๆจำเพลงฝนจ๋าได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะลูก
ได้
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงค่ะ Sing a song ฝนจ๋าพร้อมท่าประกอบก่อนหนึ่งรอบ โอเคไหมคะ
โอเค
ฟังไปพร้อมๆกัน Are you ready?
Yes, I'm ready.
พร้อมนะคะ 3 2 1 ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัทเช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 ยอีกหนึ่งรอบค่ะ faster faster เร่งจังหวะขึ้นค่ะรอบนี้ โอเคไหมคะ
โอเค
พร้อมแล้วไปกันเลย 3 2 1 ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัทเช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 ยมีสมาธิหรือยังคะ มีสมาธิหรือยังคะ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
โอเคค่ะ
น้องกัปตันยังไม่พร้อมเลยค่ะ teacher ขอดูพี่แมงมุมหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนค่ะ Show your hand เดี๋ยวเราร้องเพลงพี่แมงมุมก่อนค่ะ แมงมุมใครจะสวยที่สุดนะ Show your hand ค่ะน้องใบตอง พร้อมไหมคะ
พร้อม
เพลงพี่แมงมุมนะคะ 3 2 1 แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็ มันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันมีฝนไหลลงกระบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา วันนี้ค่ะ teacher จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูฝนค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะว่าฟ้าร้อ
อ๋อ
ง
ก่อนที่ฝนจะตกจะมีเสียงอะไรคะ
ฟ้าร้อง
เสียงฟ้าร้องและอากาศเป็นไงคะลูก
อากาศเย็น
โอ้เย็น มีลมพัดแรงไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยมันจะมีกระบวนการหรือว่าวัฏจักรการเกิดฝนยังไงบ้าง วันนี้
น้ำท่วม
4 คำที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ค่ะคำแรกค่ะ
มีปลาด้วย
รู้ไหมคะอะไร
มีปลา
แหล่งน้ำค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ แหล่งน้ำ
แรงน้ำแรงน้ำ
แหล่งน้ำคำที่สองค่ะ ไอน้ำค่ะ
ไอน้ำ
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 คำที่สามค่ะ เมฆค่ะ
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 และคำสุดท้ายค่ะ ฝนค่ะ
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 เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าก่อนที่ฝนจะตกมันจะมี
ฝนค่ะ ฝนค่ะ
ปรากฏการณ์ยังไงบ้างนะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นฝ
มองเห็นอะไรบ้างลูก
นเห็นฟ้าเห็นฟ้า
มีพระอาทิตย์ มีก้อนเมฆ มีสายฝนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าก่อนที่จะเกิด
แล้วก็มีสัตว์ออกมา
อ๋อ มีสัตว์ด้วยใช่ไหมคะ มีตัวอะไรลูกตัวอะไรคะ
มีปลาวาฬกับกระต่าย
มีปลาวาฬกับพี่กระต่าย
มีเด็กกระต่าย
อันดับแรกค่ะ
กระต่าย
ตรงนี้คือแหล่งน้ำค่ะลูก
แหล่งน้ำ
แหล่งน้ำน้องกัปตันครับ แหล่งน้ำค่ะ
แหล่งน้ำ
พอ แสงอาทิตย์ค่ะส่องแสงลงมาตรงที่แหล่งน้ำ
เราเห็น
มองเห็นไหมลูกน้องไททันมองเห็นไหมครับ เห็นไหมคะ แสงอาทิตย์จะให้ความร้อนค่ะ แล้วก็ตกกระทบลงมาที่แหล่งน้ำแล้วเป็นยังไงคะ
อากาศ
เป็นยังไงคะ
อากาศเย็น
จะเกิดการระเหยค่ะ ระเหยของไอน้ำค่ะ จะมีการระเหยของไอน้ำค่ะ คำที่สองค่ะที่เราจะเรียนวันนี้ค่ะ
ไอ้น้ำ
เด็กๆเห็นไหมคะ
โย
จะมีไอน้ำระเหยขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เห็นก้อนเมฆก้อนนี้ไหมคะ เป็นยังไงลูก
มันเป็นสีดำ
มีทั้ง สีขาวและสีดำใช่ไหมคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะมันเกิดการควบแน่นค่ะ
มันฝนตก
นี่ฝนกำลังจะตกแล้วค่ะ มันเกิดการควบแน่น กลายเป็นก้อนเมฆสีดำๆครึ้มๆมืดๆ เคยเห็นไหมคะ ก่อนที่ฝนจะตกค่ะ ก้อนเมฆนะคะจะเกิดการควบแน่นค่ะ แล้วก็กลายเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ปิดได้ไหมเนาะเดี๋ยวนะที่ช่างปิดก่อน
ปิดได้ไหม
ปิดได้ไหมเอ่ยปิดได้ค่ะ เป็นก้อนเมฆสีดำแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงคะ ก่อนที่ฝนจะตกจะมีเสียงฟ้าร้อง
บึ้มบึ้ม
เปี้ยงเปี้ยงบึ้มบึ้มใช่ไหมคะ เสียงดังมากเลย แล้วหลังจากนั้นค่ะ ก็จะเกิดเป็น เม็ดฝนค่ะ เห็นไหมคะ เกิดเป็นเม็ดฝนแล้วฝนก็จะตกลงมาค่ะ ตกลงมาตรงไหนลูก
เดินค่ะ
ตรงพื้นด้านล่างตรงที่เราอยู่ ตรงที่พี่กระต่ายอยู่ ตรงที่พี่ปาอยู่ค่ะ ตกลงมาลงที่แหล่งน้ำเหมือนเดิมค่ะ ตกลงมาโดนที่ต้นไม้ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะลูก อากาศเป็นยังไง
อากาศเย็
อากาศจะเย็นแล้วเวลาที่ต้นไม้โดนน้ำเป็นยังไงคะ
น ก็จะมาน้ำท่วม
จะชุ่มชื่นค่ะ ต้นไม้ก็จะโตค่ะ แต่ถ้าเด็กๆโดนฝนจะเป็นยังไงคะ
ไม่สบาย
เป็นหวัดไม่สบายใช่ไหมคะ
ไม่สบาย
เพราะฉะนั้นตากฝนได้ไหมคะ
ไม่ได้
โอเคค่ะ
ต้องฝน
วัฏจักรการเกิดฝนก็มีขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ค่ะ ทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าก่อนที่จะมีการเกิดฝนตกมันเป็นยังไงบ้าง รู้แล้วใช่ไหมคะ รู้หรือยังคะน้องเฟรม
รู้แล้ว
รู้แล้วตอบไป teacher ได้ไหมคะ น้องกัปตัน
ได้ ได้
เริ่มจากอะไรคะ อันดับแรกเมื่อกี้ teacher ไปบอกไปแล้วค่ะ เริ่มจากที่พระอาทิตย์ส่องแสง ตกกระทบลงมาที่
พระอาทิตย์
แหล่งน้ำค่ะจากนั้นก็จะเกิดการระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ
แหล่งน้ำ
พอลอยขึ้นไปเสร็จแล้วไอน้ำก็จะมีการควบแน่นค่ะ เกิดเป็นที่ก้อนเมฆเห็นไหมคะ สีดำๆขาวๆใช่ค่ะ จากนั้นค่ะก็จะกลั่นตัวออกมาเป็นเม็ดฝนค่ะ แล้วก็ตกลงมาบนภาคพื้นดินที่เราอยู่ เด็กๆรู้แล้วเวลาฝนตก ต้องทำยังไงคะ
โดนฝน
ต้องหลบฝนใช่ค่ะ แล้วเราต้องทำอะไรลูก ต้อง
กาง
กางร่มนะคะ ห้ามไปวิ่งตากฝนนะคะ น้องเอ็ม เดี๋ยวจะไม่สบายค่ะ
ใช่
แล้วกิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้ค่ะ
เอ็มพูด ฝนตก
ปิ๊งปอง teacher มี อะไรคะลูกรูปอะไรคะ
ลูกฝน ลูกฝนใหญ่
รูป
แม่เนี่ย
ก้อนเมฆค่ะ แล้วก็เม็ดฝน วันนี้ teacher จะให้เด็กๆฉีกติดปะค่ะ ให้เด็กๆฉีกเองนะคะ ลูกฉีกเศษกระดาษเองเลยนะคะ แล้วก็ติดปะลงไปบนก้อนเมฆโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะให้ลงมือทำนะคะ ใครทำสวยที่สุด teacher มีรางวัลให้ค่ะ
ทำอะไรคะ
ยังไม่บอกค่ะ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ใครที่ทำสวยที่สุด teacher จะมีรางวัลให้ค่ะ
รางวัล
อาจจะเป็นดินสออุลตร้าแมน หรือว่าอาจจะเป็นกล่องดินสอ หรือว่าจะเป็นสายคล้องแมสก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรอดูผลงานก่อน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ Are you ready?
Yes, I'm ready.
โอเค
กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นการฉีกติดปะกระดาษลงบนก้อนเมฆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปชมผลงานของเด็กๆกันเลยนะคะ